เอาละครับวันนี้คนนะครับตอนนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ของ Tower Fantasy กันอีกแล้วนะครับก็ขอเรียก Energy นิดนึงเพราะว่าง่วงนะครับทำไมอัดคลิปที่ไรง่วงเท่าไหร่คลิปที่แล้วก็ง่วงก็วันนี้ครับเรามาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการหาวีลอนในเกม Tower Fantasy นะครับวีลอนก็จะเป็นเหรียญสีทองนะครับที่ผมเคยทำคลิปวีล่าไม่ใช่มีอ๋อเดี๋ยวนะมันชื่ออะไรมันชื่อเหรียญว่าอะไรวะเข้าเกมไปดูแป๊บน่าจะวีลอนนั่นแหละไปหาเหรียญวีลอนในเกม Tower Fantasy นะครับก็จะเป็นเหรียญทองที่ไปใช้ในตู้ใช้เปิดกาชาในตู้นะครับซึ่งตู้กาชาเนี่ยมันน่าจะมีน้อยกว่าไอเหรียญสีเงินที่ผมเพิ่งทำไปนะครับก็ถ้าใครยังไม่ดูคลิปเหรียญมิล่าเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ไว้ทำให้คุณเนี่ยรู้ได้ว่าเราสามารถหาเจ้าเหรียญสีทองไว้เปิดสุ่มตู้เนี่ยได้จากที่ไหนนะครับว่าได้จากตรงไหนบ้างนะครับส่วนวิธีการเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเหรียญมีล่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่แบบเป็นเหรียญสีทองนะมันก็ดูแบบหายากขึ้นมาหน่อยไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าแต่มันก็ดูให้น้อยกว่าเหรียญสีเงินนะก็ฟาร์มได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่คนที่เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับก็จะมีปุ่มแดงๆอยู่นะ อันนี้ต้องบอกด้วยเหรอสำหรับคนที่มีวิธีเพิ่มเติมนอกจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับพอดีผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ รู้เท่าที่รู้นะครับก็ไม่ได้อะไรกันนั้นยิ่งพูดยิ่งง่วงว่ะตอนแรกก็ผมว่าจะนอนแล้วนะแต่ว่าก็แบบมันนอนไม่หลับอ่ะก็เลยแบบ อัดคลิปแล้วกันพออัดคลิปเนี่ยเริ่มง่วงอีกแล้วนะครับไปเราเข้าไปดู ในคอนเทนต์ที่มีประโยชน์สาระดีกว่านะครับนานๆช่องเราจะมีสาระนะครับถ้าใครติดตามผมมาเนี่ยจะรู้ว่าช่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไร้สาระนะครับและถ้ามาดูช่องผมที่มีสาระเราคิดว่ามันไร้สาระนะครับก็ มาถูกทางเลยครับ โอเคก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาในคลิปนะครับผมวันนี้ผมจะมาเรียกว่าให้โค้ดนะครับเป็นโค้ดของเกม Tower Fantasy นะครับซึ่งน่าจะเป็นโค้ดล่าสุดในตอนนี้ที่ยังใช้ได้นะครับก็เป็นโค้ด gift นะครับสำหรับคนที่ยังหาจุดใส่โค้ดไม่เจอหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เข้ามาตรงนี้นะครับของขวัญนะครับจุดใส่โค้ดนะครับเนี่ยของขวัญตรงนี้นะครับขวาบนแล้วก็มาที่รางวัลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาตรงที่แลกเปลี่ยนครับนี่ก็จะมีช่องให้ใส่โค้ดนะครับก็เดี๋ยวใส่ตามผมให้เลยนะครับใส่ผมเลยก็จะมีมา 4-5 โค้ดนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเทคไว้ให้นะครับไปให้เอาไปใส่ในเกมแลกของรางวัลกันได้ก็ได้เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกมที่ให้มา เรียกว่าน้อยซะจนแบบ <laughs> แต่ก็มันก็ได้อยู่แหละสำหรับโค้ดแรกนะครับก็เขียนไปเลยครับตามนี้นะครับผมจะเขียนขึ้นเทคไว้ให้อีกทีนะครับด้านล่างตรงประมาณนี้นะครับก็กดยืนยันอันนี้ก็จะขึ้นถ้าได้เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าการแลกรับเสร็จสมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะครับก็ตกลงไปแล้วก็กดกากบาทนะครับแล้วก็มาเอาอีกโค้ดหนึ่งนะครับผมกรอกเข้าไปกดยืนยันก็จะขึ้นว่าแลกเสร็จสมบูรณ์ก็ถึงผมจะใส่เร็วแต่ว่า เดี๋ยวผมจะขึ้น text ไว้อีกทีอย่างที่บอกนะครับ ก็กดหยุดแล้วก็ copy เอาอีกทีนะครับ หรือว่าผมจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมเขาจะไปประมาณนี้ รับเสร็จสมบูรณ์ครับเป็นของฟรีนะครับ ซึ่งได้อะไรก็เดี๋ยวจะกดรับให้ดูนะครับ ของฟรีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับประมาณนี้กดยืนยันไป ก็คือแรกเสร็จสมบูรณ์ พอกดเสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องนะครับจดหมายนะครับตรงนี้5อันนี่ไงของโคตรจะดีโอ้เงิน8 8 8 8 8ทำไมต้องเป็นเลข8เดี๋ยววะแล้วก็มีของโคตรดีอีกแล้วนะครับก็อันนี้ดีจริงครับ150นะครับอันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็ นั่นแหละครับกดรับไปเลยครับนี่ก็คือของทั้งหมดจาก5โค้ดครับที่เราได้จากโค้ดใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาภายในคลิปกันเลยดีกว่า ไปนะทุกคนไปครับ โอเคครับสำหรับวิธีแรกที่จะได้รับก็คือทำ quest ประจำวันครับก็จะรีมาทุกๆวันนะครับก็คือเนื้อเรื่องประจำวันนะครับไม่ใช่เนื้อเรื่องประจำวัน quest ประจำวันนะครับมันก็จะได้มา quest ละ20 20นะครับก็จะเรียกว่าเหรียญวีลอนปะวะตอนนี้มันเหมือนเปลี่ยนใหม่หรือว่าอะไรหรือผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเป็นแบบเป็นโอวิล่านะครับเป็นเหรียญโบราณนะครับเป็นเหรียญวิล่าโบราณนะครับก็ต้องเรียกแบบนี้ปะเมื่อก่อนมันเรียกชื่อว่าวีลอนเหรอวะหรือผมจำอะไรมาวะโอเคก็วิธีแรกก็ทำ quest ประจำวันก็จะได้นะครับทุกวันทุกวันนะครับก็ตกวันนึงก็มี4 quest ใช่ไหมครับก็ประมาณนั้นนะครับทำ quest ประจำวันทุกวันนะครับ โอเคนะครับส่วนวิธีที่2นะครับก็จะเป็นการเปิดกล่อง supply ใน map นะครับก็กล่อง supply ก็จะเป็นกล่องกลมๆใน map ที่เราต้องไปสำรวจนะครับใน map วีล่านะครับผมมันจะมี2กล่อง2ประเภทนะครับก็คือกล่องที่จะได้นิวเคลียสสีม่วงกับกล่องที่จะได้นิวเคลียสสีทองนะครับก็ถ้าเป็นกล่องสีม่วงนะครับเราก็จะได้วีลอนนะครับหรือว่าเหรียญโบราณวีล่าเนี่ยได้มา20นะครับส่วนถ้าเป็นสีทองก็จะได้50นะครับผมประมาณนี้นะครับก็ไอ้พวกกล่องก็จะอยู่ตาม map อะไรอย่างเงี้ยครับก็เวลาเราสำรวจก็ไปเปิดก็จะได้มาเหมือนกันนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่สำรวจอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีอะไรที่สามารถได้เพิ่มเติมในส่วนมากเหรียญสีทองเนี่ยมันก็จะได้จากการสำรวจเป็นส่วนใหญ่นะครับเรื่องการสำรวจแล้วก็แค่มีแค่สำรวจกับทำ quest ประจำวันไม่มีแบบพวกทำมินิเกมเพื่อเหมือนแบบมิล่าพวกเหรียญมิล่าเนี่ยจะมีแบบอะไรให้ทำเยอะเยอะแยะมากกว่านะก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการเปิดกล่อง supply นะครับก็ถ้าเป็นสีม่วงก็จะได้20ส่วนถ้าเป็นสีทองจะได้50นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีสุดท้ายในการหาเหรียญเจ้าเหรียญโบราณวีล่าแล้วนะครับก็วิธีการหาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการสำรวจอีกแล้วนะครับก็จะเป็นการเดินเก็บตาม map ของวีล่านะตาม map ทะเลทรายเนี่ยมันก็จะมีเหรียญลอยๆอยู่อย่างเหมือนมีล่าเลยครับมีล่าเหรียญมีล่าก็จะมีลอยๆอยู่บนฟ้านะครับส่วนเจ้าเหรียญวีลอนหรือว่าไอเหรียญโบราณเนี่ยก็จะมีมาอยู่เหมือนกันนะครับก็มันอาจจะได้มันจะไม่มีกระจุกเยอะเหมือนเจ้ามีล่านะมีล่าเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะมีกระจุกค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับส่วนเจ้าเหรียญสีทองเนี่ยมันจะมีค่อนข้างน้อยกว่าแต่ว่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยผมว่ามันก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะแต่ส่วนมากมันจะอยู่เดี่ยวๆนะครับแต่ก็จะมีเป็นกระจุกกระจุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการได้นะครับเจ้าเหรียญวีล่าโบราณนะครับ โอเคครับต่อไปนะผมจะพาไปดูจุดที่เราจะใช้เหรียญเจ้าวีลอนหรือว่าเจ้าเหรียญวีล่าโบราณเปิดกันครับก็จะมี2จุดนะครับเท่าที่ผมหาเจอส่วนใครที่มีจุดเพิ่มเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับส่วนผมตอนนี้มี2จุดก็มีอยู่ตรงที่จุดจัดการทรัพย์สินเนี่ย1จุดนะครับแล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆกันก็คือห้องทดลองวัสดุอันตรายอีก1จุดนะครับก็วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า2จุดเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นในแมปให้ท้ายคลิปด้วยนะครับว่าเราต้องไปตรงไหนกันบ้างนะครับโอเคเราจะมาใช้เหรียญเจ้าเหรียญทองเนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กันนะครับทุกคนหลังจากเราไปฟาร์มมาแล้วนะครับไปกันเลยว่าไปกันเลยไปเลยเนี่ยเราจะเห็นตู้พวกนี้นะครับแต่ว่าตู้พวกนี้มันใช้เหรียญเงินสุ่มนะครับซึ่งเหรียญเงินนี้ก็จะหาได้จากแบบว่าคลิปก่อนที่ผมทำไปนะครับส่วนใครที่ยังไม่ดูแต่สามารถเข้าไปดูได้เลยนะซึ่งตู้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ชนนี่ก็จะมีตู้อยู่ตรงนี้นะครับส่วนตู้ที่ใช้เหรียญทองเนี่ยตู้นี้มั้งอันนี้ผิดผมว่าตู้แดงผมว่าตู้แดง <laughs> ก็ไม่ถูก ตู้เหลืองก็ได้อะโอ้โหถามจริงอันนี้อ่ะ อ้าวคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะครับผมไปผิดที่นะครับ จ <laughs> ริงๆตู้มันอยู่ที่โรงแรมนะครับไม่ได้อยู่ไอ้ศูนย์จัดการนะครับโอเคตู้มันอยู่โรงแรมนะครับมีที่โรงแรมกับห้องทดลองอันนี้ถูกแล้วนะครับก็มีที่โรงแรมตู้หนึ่งโอเคผมจะไปที่โรงแรมให้ดูก่อนนะครับก็วิ่งเข้ามาที่โรงแรมนะครับนี่ครับตู้ก็ได้อยู่ตรงนี้เลยว่าตู้แดงอ่ะอันเนี้ยเฮ้ยตู้แดงเราเคยพลาดเราไปตู้เหลืองไว้เดี๋ยวมันอาจจะสับหลอกเรามาตู้แดง เชียตู้เหลืองจะเป็นที่เราจะเอาไว้ใช้สุ่มนะครับของเราก็จะมีตามนี้ผมจะลองสุ่ม1ครั้งให้ดูก่อนทุกคนครั้งละ50นะครับผมการสุ่ม1ครั้งไป ม่วงว่ะเราก็จะได้วัสดุอัปเกรดอาวุธมานะครับก็ของก็จะมีมานี้ของในตู้ก็จะน้อยกว่าตู้เงินนะก็จะทำให้เราได้ของดีมากกว่านะครับมีโอกาสได้ของดีๆมากกว่าก็ location ตู้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปไปให้อีกทีตอนท้ายคลิปนะครับโอเคส่วนอีกตู้หนึ่งก็อยู่ที่นี่เลยนะครับเรานั่งเครื่องบินไปดีกว่าระหว่างนั่งเราก็ถ่าย <laughs> คือผมนึกว่าเป็นกล้องวิดีโอไงถ่ายทำไมไม่ถ่ายออกไงอะโอเคพอมาแล้วก็ข้ามสะพานมาตรงนี้เลยนะครับผมตู้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีตู้นะครับอยู่2ตู้ตรงนี้นะครับในส่วนของห้องทดลองวัตถุอันตรายนะวัสดุอันตรายนะครับก็เราผมว่าตู้ทองพวกก็สีทองเนี่ยเราต้องใช้แต้มทองว่ะทำไมมันเป็นแต้มเงินวะก็อันนี้ก็จะเป็นตู้หนึ่งเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะครับทองอุ้ยมาแล้วครับทอง นี่ครับตู้นี้เราก็จะได้ของดีนะครับอีกรอบ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ จุดสุ่มกาชานะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้อีกทีนะครับไปทำสรุปกันดีกว่า โอเคนะครับสำหรับการสรุปคลิปนี้นะครับก็วิธีการได้เหรียญเจ้าโบราณวีล่าเนี่ยวีล่าโบราณเนี่ยก็จะได้มีอยู่3วิธีนะครับโดยวิธีแรกเนี่ยเราจะหาได้จากการ เล่น quest ประจำวันนะครับ ก็คือในเรื่องประจำวันที่เราจะต้องไปทำไปฆ่าอะไรตามประจำวันที่เขาให้นะครับ ของเมืองวีล่านะครับ เราก็จะได้เหรียญมาเหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีที่2ครับก็คือการเปิดเจ้ากล่อง supply ไม่ว่าจะเป็นกล่อง supply สีม่วง หรือว่ากล่อง supply สีทองเนี่ยก็จะได้เป็นวีล่าเหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยว่าจะเป็นวีล่าเหมือนกันแต่ว่าจะได้ไม่เท่ากันนะครับ โดยที่สีกล่องสีทองจะได้มากกว่าอยู่ 30 นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือการหาเก็บตาม map นะครับ ก็มันก็จะอยู่แบบว่าลอยอยู่ตาม map ให้เราวิ่งเข้าไปเอาเราหน้าแนบนะครับ ก็จะได้มาเหมือนกัน นะครับ ก็มีอยู่3วิธีเท่านี้ครับ เท่าที่พอจะนึกออกนะครับ ส่วนจุดในการเปิดใช้เปิดเนี่ยก็จะมีอยู่ใน map ของมิลเรียนะครับ ก็จะเป็นตู้เหมือนตู้แบบตู้ขายของนะครับ ก็อย่างในคลิปนะครับผม ก็จะมี 2 จุดนะครับ ส่วนใครมีเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับผม ส่วนเจ้า location ตู้เนี่ยผมจะทำรูปขึ้นมาให้นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวจะวงไว้ให้แล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ2ตู้นะครับ อยู่ในที่โรงแรมที่หนึ่งแล้วก็ วัสดุอันตรายที่หนึ่งนะครับ วัสดุอันตรายที่หนึ่งตามนี้ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ว่ามันมีประโยชน์หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้นะครับแล้วก็ผมเป็นช่องใหม่ที่เพิ่งแบบว่ากลับมาทำแล้วก็มาทำคอนเทนต์เกมนี้นะครับก็ วันผู้ใจดีสามารถกด sub ไปได้นะครับวันผู้ใจดีกด sub ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูยันจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ เจอกันใครที่ดูตอนคืนก็ฝันดีครับส่วนใครที่ดูตอนเช้าก็สู้ๆครับ Have a nice day ครับผม